อดน้ำลั้ไม้หอม เขาใจดีนะคนสุพรรณนะออแ,ตแต่เขาใจเย็นไป่ไลยลอยรอก่อนนะเขามาสมบคุณแับการแสดงของพระเอกผู้นำทีมงายครับพระเอกน้องพนักไม้หอมพร<อ>้อมด้วยนักเอกหน้าหองแก้งน้องแอมปริญญาและนักเอกที่มากมด้วยความสามารถครับนักเอกพรเพนหนมาพี่นิดดูแบบอยา่างพ่อของเจ้าไว้สืบต่อไปในภายภาคหนะ้าเจ้า ปู่ไปนคนสอนพ่อเจ้าขัวใจไหมสภาพปู่จะลำสวยแต่หน้าจะแตกไม่สวยหยุดทำพูดของเจ้าเถิดขอบคุณทราย ครับอย่าลืมมาเชียร์มาชมพวกเรานะครับในภาคกลางวันกลางวันค่ะพรุ่งนี้เรามีแสดงกลางวันด้วยนะคะรับรอ,องไม่ว่ากับเ,เวลากลางคืนกลางวันเราเล่นเต็มที่เหมือนกันครับเต็มที่ไหมแต่ถ้า,าร้อนมากๆเลยก็จะตัดเลือดให้ไหวนิดพรุ่งนี้มาดูนิเก๋เข,เขียวกันนะคะสวยนิเก๋วันสวยแม่ต้องทำด้วยสักขีโดนแน่เอาแป้งทาสิเอาแป้งเอาแป้งทาผ้ามึงมั่ง่ะเอาไปอย่าทานมเหมือนพขาแก่เลยนะท่มงานเพราะมันเป็นยังไง พ่ออะไรไปถอะไปหาพ่อไปนกล่าวพี่คะเจิดแม่นี่เจิดแม่หน้าผ่องลงไม่ไหวมันลอยกระทงไม่ให้สูงกลางไมหน้าเป็นแบบนั้นเนี่ยค่ับก็ลูกเจ้าะสิมังโปอย่างนั้นเหรอโอ้เล่นซอนโอ้ยโอ้ยนี่โกย่กับเบิร์นึ่งแล้ว ทั้งสองไปรับรางวัลสดเสด็จประคองเขาเพราเดือนปีนี้เขาเดินไม่ไหวแล้วแต่คุณผู้ชายใจดีนะครับที่มีรอำน้ำใจเพราะเขาพกกระป๋องถือกระไม่หอมนะครับขอบคุณต่อผิดการนะครับปีนี้คิดถึงออดโฟเอ็นะมึงออดโฟเอ็ดประโวนมึงเอาไปมาปะหน้ากูแม่กูจำไม่ได้เลยว่ากูคนไหนไม่เดินมาเลยเอาชนะกูว่าเขาจำมึงได้แต่เขาไม่มามึงเชื่อผมนะครับมาแล้วใจ่ให้เจสันบินเชื่อเขาเจสันบินเข้าแถวเขาแถวแล้วครับนางเอกสาวน้องแอมบริยานะครับ ขอบคุณมากครับแล้วก็น้องน้ำตาล้อนพรเพ็งน้าพินิษนะครับไม่รู้เคยได้กูก็เลาะไว้ก่อน่ะน้องอายครับเชิญครับขอขบคุณนะครับขอบคุณมากค่ะขอบคุณาขอบคุณครับาสินเชิญครับเชิญครับเชิญครับตอนนี้อะไรก็ได้ครับหวยแดกไปแล้วครับขอบคุณครับหวยอะไรออกมาได้ศูนย์สี่สี่ศูนย์ แทั้งประเทศกูยังมองนางแดกรอตารีอยู่แล้วนไปก่อนเลยลุกไม่ขึ้นหวยไทฉันรู้หวยไข่พัจริงป่าโอ้ยเอบคุณขอบคุณคุณโอ้โหสักงนจตั้งจ